สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บ่าวและช่องเจดำนะครับผมวันนี้ก็พี่บ่าวก็จะมาตามเลขลับวงในเจดำนะครับมาแล้วนะครับผมได้ มาเมื่อคืนนะครับเลขลับวงในเจดำนะครับ ส่งมาให้พี่บ่าวแล้วนะครับเมื่อคืนเดี๋ยววันนี้เจ้าจะเอาลงช่องให้เลยนะครับผม ต่อให้เลยนะครับเขามีตัวเน้นมานะครับเขาเน้นมาแค่สองหางนะครับผม ตัวตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดมีออกนะครับผม ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเหมือนที่พี่บ่าวบอกนะครับผมแต่งวดที่แล้วนะครับนี่ครับงวดที่แล้วนะครับ เลขลับวงในเจดำนะครับผม งวดที่แล้วเข้านะครับผม นี่นะครับผม งวดที่แล้วเลขลับวงในเจดำนะครับผมตัวที่วงกลมเลยนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับผม เขาก็มาเพิ่มให้เป็นหกหนึ่งอีกตัวนะครับเน้นสี่หกหนึ่งนะครับผม ออกเจ็ดหนึ่งนะครับล่างนะครับงวดนี้จะเป็นเลขงวดนี้จะเป็นเลขตัวไหนเดี๋ยวเราไปตามไปรับชมกันนะครับผมเดี๋ยวให้เจดำนั่นนะครับผมงวดที่แล้วเจดำก็ได้เยอะอยู่นะครับผมได้สร้างบ้านได้ต่อเติมบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ หาตัวเลขให้ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าขายทุเรียนนะครับรับทุเรียนมาเยอะก็ต้องรีบขายทุเรียนก่อนนะครับผมพอหมดหน้าทุเรียนแล้วรับรองจะมีเลข ให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับแต่พี่บ่าวก็จะเอาที่เน้นๆนะครับ เน้นๆที่เข้าตลอดนะครับเอามาให้ เอฟ ซี นะครับผม จะไม่ลงเยอะนะครับผมลงที่เข้านะครับจะตามต่อวัวไทย เอฟ ซี นะครับตรงไหนไม่เข้าก็จะไม่ค่อยไปเสาะหามาให้ เอฟ ซี นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะเอาที่มันเน้นๆเลยนะครับ เพราะไม่อยากให้ เอฟ ซี สับสนนะครับอยากให้ เอฟ ซี ได้ที่เน้นๆไปนะครับผมนี่งวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวเขาไปตามไปดู กันนะครับผม เลขลับวงในเจ๊ดำนะครับผม แม่นมากนะครับผมงวดแรกเอาลงช่องก็เข้าเลยนะครับผม สองตัวเน้นๆเลยนะครับงวดนี้เขาก็ให้มาแล้วนะครับผม แต่เขาบอกว่าให้เน้นไป ทางบนนะครับเน้นบนนะครับผมแต่เราก็ต้องทั้งบนทั้งล่างไว้ด้วยนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมพี่บ่าวก็ เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดมีออกนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตามนะครับกับเลขลับวงในเจ๊ดำนะครับจะเป็นเลขตัวไหนเขาเน้นให้ตัวไหนนะครับเพิ่มมาตัวไหนเป็นอย่างไรถ้าใครเข้ามาแล้วใครชอบก็อย่าลืมนะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผม แคปหน้าจอไว้พิจารณาถ้าตรงกับสำนักไหนดังๆก็ จัดได้เลยนะครับพี่บ่าวว่านะครับผมเลขลับวงในเจ๊ดำนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปตามนะครับว่าเป็นตัวเลขไหนนะครับ สวัสดีครับเจ๊ดำ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้เลขลับวงในเจดำมาแล้วเนาะค่ะกะมาตามต่อของ ของเลขลับวงในเจดำค่ะ เพิ่นเพิ่งจะส่งมาให้เมื่อคืนนี้เหมือนกับงวดที่แล้วเพิ่นจะเน้นให้สำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เป็นเลขเน้นว่ากี่หางเนาะค่ะเลขสอง สองตัว สองตัว แค่สี่หางใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะเนี่ยค่ะเพิ่นก็จะเน้นวงไว้ให้ สำหรับคนงบน้อยค่ะ
ใช่วันที่แล้วเขาก็เน้นเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็หกหนึ่ง
ค่ะ
สามหางสามตัวก็เน้นสามหางหนึ่งเก้าห้าหกสี่หนึ่งอ๋อสี่หกหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับผม
ค่ะสำหรับคนงบหน่อยเพิ่นก็ จะวงไว้ให้นะคะก็เลือกเอาค่ะว่าผู้ใดมักตัวใดเนาะค่ะ
ใช่
สำหรับเมื่อคืนเนี่ยโค้งสุดท้ายของเลขลับวงในเจดำเพิ่นสิมีเพิ่มเติมแค่ สองตัวสองตัวหางหนึ่งแล้วก็สามตัวหางหนึ่งค่ะแล้วก็สิเป็นตัวเน้นให้นะคะกะช่วงนี้บ่ได้ ค่อยได้ลงคลิปกะเจดำกะกับพี่บ่าวกะสิพยายามเอาช่องที่ว่า
เอาแรงที่
เอาแหล่งที่มันเข้าให้ค่ะที่ว่าเข้าประจำของทางช่องเนาะค่ะที่พวกท่านได้ผ่านจากเทือเนาะค่ะของทางช่องลงให้ค่ะสำหรับเลขลับวงในเจดำนี่ก็ให้มาแล้ว เข้ามาแล้วนะว่าให้งวดแรกก็คือเข้าเลยเนาะค่ะกะงวดนี้เพิ่นเน้นให้เน้นๆเลยค่ะแล้วก็จะมีเพิ่มแค่หางเดียว เท่านั้นค่ะ
เพราะว่า
ค่ะพูด
ช่วงนี้ก็ขายทุเรียนเพราะว่าเราก็จะหาแต่ถ้าเจอที่แม่นๆเจอไปขายทุเรียนไป
ขายทุเรียนค่ะ ใช่ แหล่งที่แบบว่ามันเข้าตลอดกะเจดำก็จะพยายามเอาลงให้ค่ะ
แต่ถ้า ไม่เจอก็จะเอาแหล่งที่ว่ามันเข้าแล้วจะเอาลงให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพราะไม่อยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี เสียตังค์เยอะนะครับผม
ค่ะค่ะเจาะจงเอา
เจาะเอาที่เข้าที่หวยเข้าแล้วก็เอามาลงให้ เอฟ ซีนะครับผม
แมนค่ะ เอาที่แรงเข่าอ่ะชั่วๆที่ยังไม่เคยพลาดที่ยังพลาดน้อยที่สุดน่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะสำหรับ เลขลับวงในนี่เพิ่นก็สิเน้นให้ เน้นที่สุดคือสี่เก้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะ เน้นที่สุดคือสี่เก้าเนาะค่ะแล้วก็แปดสี่เก้า ของคลิปไอ้โค้งแรกที่เจ๊ดำลงไปให้ ค่ะเพิ่นแค่ว่าวงให้ซื่อๆค่ะแต่ เน้นให้แล้วค่ะสำหรับคนที่ เอฟ ซี ผู้ใดถามมาเยอะเนาะค่ะว่า เลขลับวงในเจ๊ดำเน้นตัวไหนให้ค่ะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเป็นตัวเลขกันเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับเลขที่เพิ่นเน้นเนาะค่ะจะเป็นสี่เก้านะคะ
นี่นะครับผม
ค่ะจะเป็นสี่เก้าค่ะ
นี่นะครับเลขลับวงในนะครับผม ก็จะมี ตัวที่วงกลมนะครับผมก็จะมีสามเก้า
ค่ะ
สี่หก สี่เก้าแล้วก็ที่เพิ่มมาสี่หนึ่งนะครับผมที่เพิ่มมานะครับผม
ค่ะ แล้วแล้วก็เก้าสี่หนึ่งสามตัว
ก็เป็น สามตัวก็สามหางเหมือนเดิมนะครับผม เอฟ ซี ก็มีสองหกสี่
ค่ะ
แปดสี่เก้าแล้วก็เก้าสี่หนึ่งนะครับผมสองตัวก็สี่หางเหมือนเดิมนะครับไม่เยอะนะครับผมแต่มีตัวรองอยู่ตัวนะครับผมที่เขาบอกว่าเป็นตัวกันไว้นะครับผมคือ สามแปดนะครับผม
ค่ะ
สามแปดนี่เป็นตัวรองนะครับผม
ค่ะสำหรับคนงบหน่อยกะวงไว้ให้อยู่เนาะค่ะถ้าผู้ใดงบหลายกะจะ
นะครับผม ไม่เยอะ จัดได้หมดทุกตัวเลยนะครับผมเผื่อ
เสีย แมนค่ะ
เข้าเผื่อมันไม่เข้าตัวที่เน้นใช่ไหมเจ๊ดำแต่ที่เน้นมาก็มีแค่เหมือนรอบที่แล้วนะครับก็เน้นมาสี่หางเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ ค่ะ ค่ะ แต่เน้นที่สุดคือสี่เก้า
สี่เก้านะครับเขาบอกว่าเน้นบนไว้นะครับผม
ค่ะ เน้น เน้นบนไว้
เด็ดได้ติดล่างไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ กะผู้ใดมากะตามคัดกะพานเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับผม
ตัวเลขอะมีเข้ามีหลุดมีออกไงอย่าว่ากันเนาะค่ะสำหรับที่ตัวเน้นๆก็คือสี่เก้านะคะ
นี่เป็นเลขลับวงในนะครับผมเขาส่งมาให้นะครับผมเดี๋ยวถ้าวันนี้เข้าอีกพี่บ่าวจะบอกให้นะครับว่าส่งมาจากไหนนะครับ
ค่ะ
ที่ที่ไปที่มานะครับผมพี่บ่าวก็จะรอดูอีกงวดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ รอรอดูอีกงวดหนึ่งก่อน ถ้าเข้าอีกก็ เดี๋ยวเราก็จะเปิดเผยให้ว่ามาจากที่ไหนเนาะ
มาจากที่ไหนนะครับผม
ค่ะ กะรอติดตามเบิ่งเนาะค่ะกะผู้ใดมักคลิปนี้กะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe แจ้งเตือนไว้เด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะพี่บ่าว
ครับผม ครับผมนี่นะครับผมใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเพราะว่ามันไม่เยอะนะโค้งสุดท้ายแล้วครับวันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับผมวันแรงงานนะครับผม
ค่ะ โค้งสุดท้ายแล้ว ค่ะ กับเจดำช่วงนี้ก็ยุ่งๆขายทุเรียนค่ะ
ก็ ครับผม
กับบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเนาะค่ะค่ะเน้นเอาที่ว่าแหล่งที่มันเข้าตลอดเนาะให้
ครับผม
ค่ะสำหรับเลขลับวงในเดี๋ยวมืออื่นเจดำจะ สรุป เลขแหล่งที่เข้าให้นะคะร่วมเลขเด็ดให้ค่ะพรุ่งนี้จะสลับให้
ครับผม
แล้วก็จะตามโค้งสุดท้ายของน้องฝ้ายให้เพราะว่าช่วงนี้น้องฝ้ายทำงานค่ะก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ดำจะลงโค้งสุดท้ายให้
ครับผม แต่เช้าเลยนะครับผม
นะคะ ค่ะแต่เช้าค่ะ สำหรับผู้ใดก็ รอติดตามก กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะกด subscribe ไว้ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องค่ะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะสำหรับเลขลับวงในเจ๊ดำค่ะเดี๋ยวทางงวดนี้เขาก็จะ
ครับผม เปิดเผยได้นะครับว่ามาจากไหนนะครับผมเผื่อบางคนสงสัยนะครับผม
บอก ใช่ มาจากไหนนะคะ ค่ะจะได้ไม่ต้องถามว่ามาจากไหนเลขมาจากไหนเดี๋ยวเจ๊ดำจะเอาลงให้นะคะถ้ามันงวดนี้มันเข้ามาตามที่เขาเน้นให้เราค่ะแต่ก็
ครับผม
ตัวกันมันก็มี
ครับผม
สำหรับคนงบน้อยก็จะวงไว้ให้ ค่ะสำหรับคนที่งบหลายก็เอาทั้งแผ่นเลยก็ได้
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวกะจีพรุ่งนี้ก็จะสรุป หวยดังให้ค่ะ
ครับผม มันขอขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจดำก็ขออวยพรให้
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
มีโชค
กะงวดวันที่สองพรุ่งนี้ค่ะก็ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้าน สุขุสุขคนเนาะค่ะลำลำรวยๆเฮ่งๆสุขๆมันๆไปนำกันเนาะค่ะนอกกับทางช่องพี่บ่าวกับเจ๊ดำค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม